หันหลังก็ได้ค่ะ พร้อมจ้า
แล้วคุณต้อง มาเองสับเอง
เออพอมาจากทำเอง ไม่
พร้อมไหม ทุกคนหาทักทายพี่เขาก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แนะ
พี่สวัสดี
นำชื่อหน่อยลูกมีไลน์นะมีไลน์นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออโต้จากดูมันดิ Gen 5ครับ
สวัสดีครับน็อตครับดูมันดีเจนห้าครับ
เห็นว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของการมาออกงานคู่ด้วยใช่ไหมคะ
ยาอันนี้คือสัม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือสัมภาษณ์แล้วเหรอ
ใช่คือเริ่มแล้ว
สัมภาษณ์แล้วลูกค่ะ
อุ้ย เร็ว
เป็นไงบ้างครั้งแรกความรู้สึกเลย
ก็หลังจากที่ประกาศ Official Partner ก็นี่เป็นงานแรกครับที่ได้มาออกงานด้วยกันก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอ่ะ
แล้วก็ ดีใจมากครับ
อ่ะนอนลูก ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมวันนี้
ก็ ตื่นเต้นครับแบบว่า official แล้วไม่ต้องแบบว่าบลูทูธอะไรอย่างงี้แล้ว
เจ้าเรารู้สึกว่าเราเก็บความ
อืม
อัดอั้นเอออัดอั้น
รู้สึกตรงนั้นมันมานานอัดอั้นใช่ไหม เอาเป็นยังไงบ้างเล่าของ part ของการที่อยู่ในบ้านทำกิจกรรมต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ ได้ฝึกการทำงานแบบว่าเป็นทีม
อืม
เอ
ก็
อได้เพื่อนใหม่ด้วยอะไรอย่างงี้
ได้โชว์ความสามารถแบบหลากหลายแขนงเลยทั้งแบบถ่ายรูปร้อง การแสดงมีหมดเลยครับ
เป็นไงข้างในว้าวุ่นยังไงกันบ้างคะ
ก็ค่อนข้างที่จะ วุ่นวาย <laughs> ความสัมพันธ์แบบ
งง
เออสายไฟ
งงสายไฟประเทศไทย
เออ
อ่ะอย่างออโต้ก็ so hot อยู่ นิดนึงเหรอ
นิดเดียวไม่มาก
เป็นไงบ้างยากไหม ใน part ของการที่แบบจะต้องเลือก partner อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคิดมากบ้างค่ะเพราะว่าก็เป็นการ
มันได้
<laughs> แบบในช่วงเวลาระยะเวลามันน้อยด้วยใช่ไหมครับก็
เออ
เราก็ต้องเลือก ภายในระยะเวลานั้นก็รู้สึกก็มีกดดันบ้างแต่ว่าก็ นี่ก็คือสิ่งที่เราเลือกมา
เออซึ่งจริงตอนนั้นเราวาง partner ในมุมมองของเราไว้ยังไงบ้าง
คาแรค อ๋อ partner
partner ที่เราอยากได้นะตอนนั้น
นะตอนนั้นก็มองไว้ว่าเออก็อยากได้คนที่แบบคอย support กันไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเห็นภาพ การทำงานในอนาคตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ยากเนาะเพราะหลายๆคนก็ มีความมี passion ที่
ใช่
สูงเหมือนกัน อ่ะน็อตล่ะคะยากไหมคะน็อต
ก็ ค่อนข้างยากนะครับ
เออ
ยากเลยแหละกว่าจะ ได้ คู่
ยากจริงเหรอแต่เราชัดเจนตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะว่าเรามี partner ที่เราต้องการจะคู่อยู่แล้ว
ก็ใช่เนาะแต่ชัดเจนแต่ก็มันก็ยากกว่าจะได้เป็นแบบ
เออ เออ
partner กันอ่ะ
เออ
กว่าจะตามจีบได้อ่ะ
เออเออเออเรื่องจริงเลยเหรออุ้ย
เฮ้ยตามจีบเลยเหรอ เออไม่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่ทำให้เราเลือกปักหมุดเป็นเขา
เออ ทำไมถึงต้องเป็น
เออทำไมต้องเป็นคนนี้ขอหนึ่งข้อแต่ละคน
หนึ่งข้อใช่ไหม ได้เลยเหรอ
ได้
อ่ะอย่างนี้ในวันที่เรารู้แหละว่าเรามีจำนวนเพื่อนกลุ่มหนึ่งเข้าไปเข้าในรายการณวันนั้นอ่ะพอเราได้เห็นหน้าเพื่อนๆแล้วอ่ะอย่างน็อตเองน็อตคลิกออโต้ตั้งแต่แรกเลยไหมในความรู้สึกเราวันนั้น
อ่ะ
ที่จะต้องเลือก partner
ผมเลือกมาจากบ้านอยู่แล้ว
เลือกตั้งแต่บ้านเลยเหรอมันเพิ่งเข้ารายการ
เอ้ย
เออ
เราเห็นหน้าเราก็เลือกเลยเหรอปักหมุดคนนี้เลยเหรอ
เออผมแบบ รักแรกพบอะตกหลุมรักเลย
GPRS มันมุ่งตรงมาทางนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
เออใช่
ทำไมถึงตก
ก็ ออโต้เขานิสัยน่ารัก แบบว่า friendly เข้ากับคนง่ายด้วยอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยแล้วแบบเป็นตัวของตัวเองได้เลย
เอออ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการคิดไว้ละว่าจะเลือกออโต้แต่เราก็ต้องมีวิธีในการที่แบบเฮ้ยจะทำยังไงให้เขาก็ต้องเลือกเราเหมือนกันเงี้ยเรามีคิดมาบ้างไหมลูกมีวางแผนมาบ้างไหม
นี่ไงผมก็แบบว่า แสดงความสามารถ
เออ
ให้แบบว่าคู่ควร
เออโอ้โห
ผู้ควร
พุ่งมา
หนักตอนนี้หนักเลยอ่ะ
<laughs> นี่นะ
เออ
เออหนักเลยอ่ะ
เออแต่เราดูเป็นคนชัดเจนเนาะ
ใช่ผมชัดเจนอยู่แล้ว
เออ
ละ
ถนน
แต่
ถนนแบบขึ้นดอยอะไรเงี้ยน็อตขับตรงอย่างเดียว
โอเค
โอเคผ่านไปผ่านไป
เอาเอาโต้ยังไงสิ
อ๋อ
ทำไมหมุดเรามันแบบเลื่อนมาปักปุ้งตรงนี้เลย
ก็เอาจริงๆ ก็คิดไว้แล้วตั้งแต่เห็นน็อตว่าเออคนน็อตก็เป็นคนหนึ่งที่โตแบบ ก็อยากเป็น partner ด้วยแหละแต่ว่ามันก็ เหมือนพอได้เจอคนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะ ปักเลย100%อะไรเงี้ยก็แบบทำความรู้จักกับคนอื่นบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยู่กับน็อตแล้วสบายใจสุดครับ
แต่ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าคนที่ เข้ามาให้เราเลือกก็พูดคล้ายๆกัน
ใช่
แต่ในรายการเห็นมีออกอาการแบบ
<laughs>
ห่วงแบบสุดๆเลยแสดงว่าตัวจริงเราก็เป็นคนที่ห่วงที่ หึงที่อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่นะผมชิล
ก็ไม่ค่อยนะ
เออ ผมไม่ค่อยนะ ก็ในรายการมันคือสร้าง character
เฮ้ย สถานมันมีสถานการณ์จำลองใช่ไหม
ใช่ให้แบบว่าเป็นที่น่าจดจำ
เพราะชีวิตจริงไม่ค่อยมี
หรอ
เหตุการณ์ให้ห่วงหรอก
อ๋อแสดงว่าปกติก็คือไม่ห่วงจอยๆแล้วมันเป็นแค่ character ในรายการ
ใช่
อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนแบบมาแซวมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เอาง่ายๆนะ
เออ เออ
จริงๆวันนั้นอะ ที่ออโต้ลงใน พูดได้ไหมเนี่ย
เอาลงในแอปพลิเคชันหนึ่ง
ทวิต ในแอปหนึ่งคือที่ลงว่า
เออ
นอนแล้วครับ เอ้ยอะไรนะกินอิ่มแล้วนอนแล้วนะครับแล้วก็ลงรูปหน้าตัวเองแล้วก็มีคนแบบว่าไปรีไปรีไปรีแล้วก็ไปเขียนว่าโห ขอได้ไหมขอได้ไหมเห็นหมดนะครับผมบอกเลย
เออ
ผมเห็นผมตำรวจลงเลย
โอ
อ๋อตำรวจเหร้อ
ผมแบบว่า
ย
คุณตรวจจับเหรอ
ไม่โอเค
เออ
อ๋อ
โอเคเลยเหรอคอมเมนต์ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ของผม
แล้วเราอย่างนี้แฟนๆจะทำยังไงคอมเมนต์ไม่ได้แล้วเราจะยังไง
เออแล้วโต้ก็ต้องลงให้หม่ามีดู
อ่า ชมได้แบบมีขอบเขต
ไม่ก็มัมมี่เขาก็อยากเอ็นดูลูกไงเขาก็แซวแซว
อ๋อ อ่ะ ในระยะขอบเขตของเราคือตรงไหน
เออ
มองได้อย่างเดียว
เอ้ามันไม่
เอา
โหเราก็ต้องมีการ
ได้มันต้องมีแบบการช่วยปั่นด้วย
อ๋อ
เม้นกันมีการกดไลค์กัน
เออ
หยอกเล่นก็ได้เออแต่ก็เห็นหมดนะก็บอกไว้แค่นี้เฉย
เออ เฮ้ยออกเวดูเว้ยออกเวดู
คุณเปิดให้มีแต่แถวหม่ามีให้เขาอย่างเดียวเหรอ
ๆจะให้
อืม
อะไรอ่ะ ให้มีอะไรอย่างอื่นด้วยเหรอ
ให้มีแต่หม่ามีอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ให้มีโปรแฟนใช่ไหมคะให้มีแต่มัมมี่เนาะ
ก็
มีโปรแฟนได้ไหม
ไม่ได้
เออ ไม่ได้
มีโพเพื่อนได้ไหม
โอเพื่อนได้โอเพื่อน
อ่า
อ่าโอเค ให้มีเพื่อนกับหม่ามี
แบบมามีป๊าป๊าแบบลุงป้านะอา
เอามันมีแบบปลาได้เออ
อ่า
เอาโต้ยังเด็กอยู่เนาะ
ใช่
อ่ะวางแผนพูดเราใน part ในการทำงาน partner ยังไงบ้างมีพูดคุยกันไหมคะว่าแบบการชอบที่เหมือนกันร้องเพลงเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ่าก็ ถ้าเป็นสิ่งที่โตอยากก็ อยากมีแบบ ขึ้น stage กับนอตอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากพานอตขึ้นไปเต้นไปร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่า อาจจะมี
จริงๆผมอยากขึ้นแบบเวทีนะร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ย แบบ ความฝันเลย
อ่าเป็นความฝัน
ร้องเพลงแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ซึ่งก็จะพาออโต้ขึ้นไป
ออโต้น่าจะพาเราขึ้นไป
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันไปด้วยกัน
คิดว่าเอออยากขึ้น
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เออ
คอนเสิร์ตด้วยกัน
เอออ่ะถ้าวันนี้พี่ให้เลือกหนึ่งซีรีส์ที่จะทำให้พวกคุณอย่างเงี้ยคุณอยากได้แนวไหน คิดว่าคู่เราเหมาะแนวไหน
อืม
มาเฟีย
โอ้โห
มาเฟียข้างรักอย่างนี้เหรอ
อืม
แบบไม่ยอมกันเลย
เรา อ๋อแบบไม่
อ๋อ
คู่ค้าทางธุรกิจ
ยอมกัน
หรอแล้วใครจะชนะล่ะคราวเนี้ย
คู่แข่งทางธุรกิจ
เราออโต้ชนะอยู่แล้วเพราะว่านอตสุดท้ายก็ต้องยอม
เออ
อยู่ดี เพราะว่าเราเป็นคน คุมเกม
อ่า
ใช่เพราะเราเป็น GPRS ของเขาอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้
เออ
เออ
คือหมายถึงในเรื่องหนังใช่ไหม
หมายถึงชีวิตจริง
<laughs>
เพราะเราเลือกเขามาเราแสดงว่าเขามีเขาเป็น GPRS ในนำทางชีวิตเรา
ใช
ค่รับ
อ่ะถ้างั้นให้รีวิวหน่อยอ่ะน็อตรีวิวออโต้หน่อยเป็นยังไง ถูกไหมคะ
ดิ ออโต้ดุไหมเหรอ ไม่ดุนะเออแต่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบว่าสีหน้าเริ่มออกแล้วเดี๋ยวนะ
เออเออ
ไม่มี
กลัวไหมกลัวไหมเขาเคยมี way ที่แบบนอนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มี
<laughs> แล้วเรากลัวไหม
กลัวดิ
กลัวเหรอ
โอ้ ไม่จริงอ่ะเขาไม่กลัวหรอก
เออเออ
เหรอ
โอ้โห
อ่ะ ถ้างั้นออโต้รีวิวน็อตหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
นอตเหรอ เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม
ดื้อไหมดื้อไหม
ดื้อแล้วเริ่มดื้อ
เออ
เดี๋ยว
เริ่ม
เมื่อวานเพิ่ง วันนั้นเพิ่งบอกว่าไม่ดื้ออยู่เลยไม่ใช่เหรอ
<laughs>
แต่เขาดื้อแต่เขาเอาใจเราคนเดียวนะเอาใจ
ใช
เออ
ใส่เราคนเดียว
่แต่ว่าโต้ก็ ก็เลี้ยงไงดื้อก็ ดื้อได้นิดหน่อยอย่าดื้อมากแค่นั้นเอง คือ
อ่ะก็จริงๆแล้วฝากไปลุ้นคู่เราต่อใน part โชว์ยังอยู่ไหน
ก็
EP สุดท้ายเนาะใช่ไหมคะ EP สุดท้าย
ใน EP สุดท้าย
วันศุกร์นี้แล้วนะคร
วัน
เออ spoil หน่อย
ับ
spoil หน่อย
ก็ฝากติดตามกันด้วย
เราเราจะมีทั้งโชว์เดี่ยวแล้วก็โชว์คู่ด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราใน
ค่ะ
EP สุดท้ายด้วยค่ะ
ใช่ครับใน The Reality The Third Chapter อ๋อดูดิอ๋อ
DMD Friendship The Reality The Third Chapter ใช่ครับ
The วันศุกร์นี้ครับเวลา 3 ทุ่มทางช่องมันดิ Channel ครับ
The Channel
เออ
แล้วก็แบบ uncut ที่อาชี 4 ทุ่มครึ่งครับ
อ่ะสุดท้ายให้โอกาสอ้อนๆมามีเข้าด้อมหน่อย
ก็ฝากหมามีเอ็นดู
เออ
น็อตกับออโต้ด้วยนะครับ บอกเลย
ลูกติดตีปะเนี่ย
<laughs> ลงก็ลงมือลง
อ๋อโอเค
เออลงเอออ่ะ
ฝากแม่แม่เอ็นดูมัมเฮ้ยฝากมัมมี่เอ็นดูน็อตกับออโต้ด้วยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าคู่ข้าวใหม่ปลามัน
เฮ้
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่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 
ย เนี่ยมันเก็บอาการไม่อยู่นะ
คู่ใหม่คู่ใหม่ คู่ใหม่เออ
ไม่ใช่เป็นคู่ใหม่
เออ
เออ
เป็น อืมเป็นนักแสดง
เป็น partner เป็น partner
เป็น partner หน้าใหม่
partner หน้าใหม่
เออเออ
ฝึกเป็นดาราอยู่ไง
อ่ะเดี๋ยวเราให้ออโต้พูดแล้วกัน
อ่า
ก็ หลังจากนี้นะครับก็โต้กับน็อตก็เป็น Official Partner กันแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ ออโต้กับน็อตด้วยนะครับหลังจากนี้เราก็จะเต็มที่มากๆแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนบ่อยๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะ insert ลูก bye bye ไลท์หน่อยค่ะมันมีไลท์ด้วยลูก bye bye ไลท์เออ
ดีค่ะ
อ่า
ดีๆก่อน
อ่ะ ปิดไลฟ์ยังทุกคน
น็อต
ปิดแล้ว